เคยมีความฝันไหมคะว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร
ตอนเด็กๆมันไม่มีความฝัน
เลยนะลูกใช่ไหม
ใช่
แต่มาโพะเอาตรงนี้เลยอะ
เพราะคือ
ตอนโต
ตอนโต
ตอนอยากเป็นอะไรคะ
อยากอยากเล่นละครเวทีค่ะ อยากเล่น musical
ไปเห็นอะไรเข้า
จริงๆแล้วน่าจะเป็นการเลี้ยงดูของคุณแม่มั้งคะแบบการที่คุณแม่ให้เราไปดูคอนเสิร์ตหรือดูละครเวทีอะไรตั้งแต่เราแบบหก
ไปกับคุณแม่ใช่ไหมคะ
ขวบก็เลยทำให้เราแบบเห็นอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เราเด็ก
ตอนหกขวบก็ไปให้ไปดูละครที่อังกฤษก็คือ Phantom of the Opera
อืม
หกขวบบินไปถึงปุ๊บก็คือเวลาตีสี่กว่าของบ้านเราเนี่ยนะคะ
หลับไหม
บินไปถึงปุ๊บน้องเพลงนั่งแถวหน้าแล้วอยู่อย่างเงี้ย
ว่าฉันยังหลับเลย
โอ้ย
ดูเหมือนกันนี่ห้อยอยู่เงี้ยห้อยอยู่ที่เก้าอี้บอกโอ๊ยตายแล้วง่วงผมร้อน
แล้วเป็นเด็ก
อยู่เงี้ย
ด้วยนะ
เนี่ยพี่หลับใช่ไหม
ดิฉันหลับค่ะ
เออเขาก็ไม่หลับก็ดูของเขาอย่างเงี้ยพี่นะแล้วท้ายที่สุดเมื่อที่เขาต้องไปเรียนที่นิวยอร์กสองปีที่แล้วใช่ไหมลูก
ๆปีที่แล้ว
เขาก็ได้ไปเป็นนักเรียนที่ถูกเลือกไปยังไงนะลูก
ได้มีโอกาสได้เข้าไปดูละคร Phantom อีกรอบหนึ่งที่เล่นที่นิวยอร์กแล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ cast ที่เล่น on Broadway ที่นิวยอร์กเลย แล้วก็เข้าไปหลังเวที ตื่นเต้นมากตอนขึ้นไปบนเวทีนี่แบบขนลุกเลยเหมือนกับ เฮ้ย นี่คือที่เขา perform Phantom เมื่อกี้ แต่ตอนนี้เราแบบยืนอยู่ตรง stage แล้วมองออกไปตรงที่ที่แบบเราเห็นคนดู ที่เมื่อกี้เราเพิ่งนั่งดู
มันเป็นยังไงบ้าง
และเป็นสิ่งที่ลูกดูตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะมันเหมือนเป็น
ลูก ฝังใจอันนั้น
มันเหมือนละครเวทีเรื่องแรกที่เราดู แล้วพอเรามีโอกาสได้มาเรียน เราได้เข้ามา study เป็นเคสของ Phantom อีก มันก็รู้สึกแบบ เฮ้ย we learn a lot นะจาก Phantom เลย
มีบุคคลคนหนึ่งค่ะที่เชื่อว่าน้องเพลงต้องเห็นปุ๊บต้องกรี๊ดเลยแหละ เขาต้องเป็นไอดอลของน้องเพลงได้แน่ๆ ในสาขาของละครเวที ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
พักก็เอา เราสบาย
คนไหนมาของตู่ก็ไม่เห็นอันแอลป่ะ
ตูอยู่ซ้าย
ตูอยู่ซ้ายเหรอเนี่ยเวทีนี้ลูกที่เราเล่นอยู่เนี่ยห้องนี้ห้องนี้
เชิญคุณปราณี
อัมพาภูสิทธิ์
ตูตู
ตูตูใครวะอ๋อไอหลินไอหลินโอ้พี่สิบห้าปีสิบห้า
เธอไปทำงานอย่างอื่นก่อนเถอะนะ
เป็นผู้ชาย
ค่ะ
จะเกี้ยวสาวนี่เกี้ยวตายแล้วนี่ลูกศรนะลูกศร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 ไม่ใช่โอ้นรินทร์นรินทร์
กุหลาบเนี่ยกันหวงนะ
ผู้ชาย
ผู้ชายโอ้โหนมโต
เรื่องอย่างนี้จะหวงจะห้ามกันได้อย่างไรเล่า กุหลาบอื่นมีถมไปทำไมไม่ไปเด็ดทำไมต้องมาเด็ดไอ้กุหลาบดอกเดียวกันด้วยเล่า
เชื่อหรือยังคะว่าคนคนนี้จะต้องเป็นไอดอลได้
กี่ปีแล้วเนี่ย
ลูกไม่เคย
เพิ่งเคยเห็นตอนนี้แหละ
กี่ปีแล้วอะตู่
โอ้พี่
เราว่าต้องมียี่สิบกว่าปีลักษณะนี้
ยี่สิบยี่สิบ
ตอนนั้นหล่อมากค่ะ
ยี่สิบ
เออเล่นเป็นผู้ชายแบบท่าเขาเหมือนมาก
หล่อเชียร์
โหกว่าจะเล่นได้นี่คือสมัยก่อนนี่คุณย่าไงคุณย่าศรีนวลแก้วบัวสายต้องเล่น
เชียว คุณย่าศรีนวลแก้วบัวสายนี่
ละครเรื่องเรื่องโรสิตาเนี่ยคุณย่าเล่นเป็นพระเอกเนี่ยค่ะ
ใช่ไหมฮะ เล่นเป็นพระเอกเลยถ้ารุ่นแบบรุ่นเดอะๆนะคะรุ่นคุณแม่คุณยายจะจำได้แล้วลักษณะจะเล่นเป็นผู้ชายลักษณะเป็นผู้ชายเลย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงเล่นเป็นผู้ชาย
ใช่เป็นละคร
นุ่นเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอะค่ะ
นี่แหละสมัยก่อนเขาเป็นละครอย่างนี้
ค่ะเป็นละครในสมัยก่อนเขาจะเล่นแบบนี้ค่ะแล้วเสร็จแล้วจันกระพริบในเนี้ยที่เรานั่งอยู่ในห้องนี้ค่ะ JSL ทำกระพริบเรื่องละครเวทีของคุณย่าศรีนวลแก้วบัวสายพี่ก็เลยได้เล่นพี่ก็จำไม่ได้เลยนะเนี่ยนานมากอะลูก
ตรงนี้ อืม
แหม มันก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอกค่ะพี่ตู่
มีอีกเหรอแหมแอบ
โอ้โ
เอาแล้ว
นี่
ห
นู่นน่ะ
พี่ตู่นะคะอุตส่าห์มาเยือน Proud Night ทั้งที จะบอกว่าเป็นแค่ไอดอลของพวกเราคงไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นตำนานของ
โอ้ย
JSL ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อ
อ่ะ
ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
อุ้ยเป็นรถที่
สงสัย
เหรอ
ว่าฉันทำไมจึงติดใจเสียจริงเสียง
ทำไมอ้วนอย่างนั้นน่ะ ดีมันสั้นหรือเปล่า
ใจไม่เลยเคลิ้มคิดแอบอิงถ้าเจอตัวจริงของคุณ
อุ้ยแต่ละ ฉันดูแก่เหมือนกันนะ หน้าตึงนะแต่ไม่เคยแก่กันวะ
ว้าวแมนบอค่อยว้าวแมนบอ
อะไรนะ
ว้าวแมนบอค่อยว้าวแมนบอ
ไปจุดกองไฟด้วยนะเอ้า นั่นรู้จักไหมเนี่ย
I don't care what the people say
ว้าว
Said I'm she temptation.
ว้าว พี่เบิร์ด ลุงเบิร์ดลูก T for two ลุงเบิร์ดตั้งแต่ยังไม่เป็นธงชัย
Oh honey,
ยังยังไม่เป็นยังไม่เป็นธงชัย
picture me upon your knee with tea for two and
เนี่ยมี ทราบ
เหมือนจะ
two for tea.
เนี่ยจะเห็นครูอารีเต้นอะไรกันใช่ไหมลูก
I like to see the world for once, all standing hand in hand,
น้ำตาจะไหล
and hear them echo through the hills. For peace throughout the land.
ไม่น้ำก่อนนะ เห็นจะร้อง
Just wanna show you how I love you. Just wanna tell you I'll be true.
ปกติร้องเพลงได้หลายแบบแต่มีเพลงแบบไหนหรือเพลงไหนไหมหรือเพลงไหนไหมที่ไม่เคยร้องและอยากร้องและที่ไม่อยากร้องเลย
โอ้ผมเปรี้ยว ใช่หรือเพลงไหนไทย โอ้คิดถึงพี่เต้ยเสียชีวิตไปแล้ว
มีค่ะ เพลงภาษาเวียดนาม
อะไรอะพี่
เป็นยังไงคะ
อะไรอะ
กำดอยกำดึกเบื้องเบื้องดอยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้มันน่ารัก
ไปฟังมันมีอะไรดึงดึงอะไรอย่างเงี้ย
มันมันดึงดึงอะดูดีนะ
ไปฝากไว้เมื่อไหร่ฮะเนี่ย
นี่ค่ะจินนี่ค่ะ
ผมยาวเยอะนะเยอะนะผมเยอะนะสมัยก่อนเป็นรุ่น ใช่เป็นตุ๊กตาที่รัก
นะ
อยู่อยู่อยู่เพลงตัว
You're my love,
เหมือนตู้แบบคุณแม่ยังเด็กนี่ ใครลูก
you're my angel, you're the girl of my dreams.
น้องเพลงนะคะ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชนธิดา
โอ้ยัง
ชน
ชนธิดา คือมีชื่อคุณคุณพ่อกับคุณแม่
โอ้ดูแล้วซึ้งมาก เก่ามาก
อันนี้เป็น ขอบคุณ ขอบคุณที่นี่เวลาเข้ามานี่เหมือนเป็นบ้านบ้าน แล้วก็เหมือนกับเป็นอะไรที่เป็นเรื่องราวในทุกเรื่องในทุกเรื่องราวชีวิตของตู่นะบางอันตู่จำไม่ได้ไปแล้วนะ
ใช่ซึ่งซึ่งเป็นภาพที่เราก็หาดูได้ยากเพราะมันเก่ามากน้องเพลงเห็นตัวเองเล็กๆเนาะ
สาวน้อยในวันนั้น โตมาสวยมาก
สวยงามในวันนี้ น้องเพลงรู้สึกกดดันไหมที่มีคุณแม่เป็นคุณนันทิดา
จริง ๆ เพลงไม่ไม่ได้เรียกมันว่าเป็นความกดดัน แต่ว่ามันเป็นแบบเป็นเหมือน force หรือ inspiration ที่ push เราไปข้างหน้ามากกว่าค่ะ
พี่นุ่นอยากรู้จัง ใกล้ชิดกับคุณแม่มาตลอด อะไรที่น้องเพลงเห็นในตัวของคุณแม่แล้วรู้สึกว่า เนี่ยแหละเป็นแบบอย่างที่เราจะเอามาใช้ในชีวิตของเรา
คุณแม่เป็นคนที่ well rounded อะค่ะ ในครอบครัวคุณแม่เนี่ย คุณแม่ก็จะเป็นทั้งลูกที่ดี เป็นคุณแม่ที่ดีของเพลง แต่ว่าข้างนอกเนี่ย การที่คุณแม่ออกไปทำงานอยู่หน้าคนหลาย ๆ คนเนี่ย คุณแม่ก็เป็น performer ที่ดี เพราะฉะนั้นเพลงก็เพลงว่าเป็นสิ่งนี้แหละค่ะที่แบบเก็บเกี่ยวคุณแม่เข้ามา
ไม่ถามเรื่องนี้คงไม่ได้ ตอนนี้แม่ลูกเราดูแลกันยังไง ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> คือลูกลูกคือเราอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่แล้วพี่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะแม่ลูกยายอยู่กันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาใกล้ชิดกันเหมือนเดิมแล้วก็
ถามตรงๆเลยนะ ตู่นี่ก็เป็นคนที่ในวงการสังคมรู้จักกันดี วันหนึ่งถ้าตู่มีใครเข้ามาในชีวิตเนี่ย เราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองไหม
อืมจริง ๆ ต้องบอกว่าเราผ่านชีวิตมาขนาดนี้แล้วเนี่ยพี่จริง ๆ แล้วลูกเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตเรานะคะ แต่ว่าการที่เราจะมีความสุขในชีวิตอีกอย่างหนึ่งควรจะเป็นคนที่รู้ใจและเป็นเพื่อนกันมากกว่าพี่ความรู้สึกของลูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องถามเขาเหมือนกัน แต่ถ้าถามแล้วว่าจะเอาใครมาเป็นในชีวิตของเราแบบนั้นคงไม่นะคะพี่ที่จะมาผูกมัดไม่นะคะ แค่เป็นเพื่อนกันที่สนิทกันแล้วก็
รู้ใจกัน
แค่คุยกันพอแล้ว
น้องเพลงล่ะ ถ้าเกิดมีใครเกิดเหมือนกับชอบคุณแม่ น้องเพลงจะหวงคุณแม่ไหมหรือจะเปิดโอกาสให้คุณแม่ หรือจะยังไง
ถ้านั่นคือความสุขของคุณแม่เราก็เราก็โอเคค่ะ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับแค่ความสุขของมามีถ้า that's happiness ก็ go for it
โอ้โหนี่พูดถึงถึงอนาคตอันอะไรเนี่ยอันไกลเลยนะแบบป้าตั๊กที่ถามไว้ก่อนเลยเนี่ยนะ
เราเคยคิดนะว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งแฟนเราทิ้งเราไป ก็ยังมีคนสนใจเราเหมือนกัน เพราะงั้นเราจะปิดกั้นตัวเองไหม
ไม่ปิดกั้นค่ะเพราะว่า การที่ชีวิตที่มีความสุขเป็นสิ่งที่มีความสุขนะเหมือนที่เราเห็นว่าทำอะไรก็ได้ที่ชีวิตเรามีความสุขแล้วก็ไม่ได้ไปสร้างความทุกข์ให้ใคร
อืม
ไม่ไปทำให้ใครต้องเจ็บปวดถือว่าตรงนั้นเป็นสิ่งที่เปิดใจได้
อืม
นะคะ
ก็ยังไม่สายเกินไป
จริงๆคำถามของพี่ตั๊กเมื่อสักครู่เนี่ยนุ่นเห็นอย่างหนึ่งแหละไม่ได้เห็นคำตอบของพี่ตู่กับน้องเพลงนะคะแต่นุ่นเห็นความรักเขาแคร์กันและกัน
อืม
แม่ให้ลูกลูกให้แม่ความรักมันยิ่งใหญ่เสมอเรามาเข้านี่กันดีกว่าเพลงให้
ที่ทั้งคู่ทำร่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโปรเจกต์นี้อะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคริสเตียนนะคะคริสเตียนประเทศไทยนะคะได้ให้ให้พี่กับน้องเพลงเป็น
อืม
ambassador นะคะ
อ๋อ
คริสเตียนในประเทศไทยเนี่ยจะทำถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีนี้เนี่ยท่านเจริญพระชนมายุ
อืม ค่ะ
แปดสิบหก พรรษา เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการให้อันนี้เหมือนกันก็คือเราต้องการที่จะนำเงินซื้อเครื่องช่วยหายใจ
อ๋อ
ก็จะมีจัดงานใหญ่ในวันที่ ห้า ธันวาค่ะมีโครงการให้และถึงมีเพลงให้ขึ้นมาเนี่ยนะคะคือวันที่ ห้า ธันวาจะเป็นวันที่คริสเตียนประเทศไทยจะมีคอนเสิร์ตซึ่งจะมีคริสเตียนจากต่างประเทศมาร่วม สิบสี่ ประเทศเช่นเดียวกันส่งนักร้องของแต่ละประเทศมาแล้วก็จะนำเงินเนี่ยซื้อเครื่องช่วยหายใจสำหรับโรงพยาบาลในชนบทที่ขาดแคลนค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็เรื่องเสื้อก็จะมีขายที่
ต่างๆ
The Mall ทุกสาขานะคะ ตั้งแต่วันที่
อือฮึ
ยี่สิบสอง ตุลาถึง สิบ ธันวาคม
อ๋อ เราจะมีการขายเสื้อเพื่อนำเงินไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเครื่องช่วยหายใจอันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะสำหรับบูธเฟอร์นิเจอร์แฟร์นะคะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ แปด ธันวาคมค่ะค่ะและสำหรับท่านผู้ที่สนใจนะคะคุณสามารถติดตามนะคะเรื่องราวของโครงการคนไทยยังให้กันอยู่ได้ที่
ดับเบิลยู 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 คนไทยยังให้กันอยู่ ดอท คอม ค่ะ
โอเคค่ะ
อืม เข้าไปดูได้เลยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
นี่คือเรื่องของการให้
ค่ะเรารู้สึกดีใจพี่ที่ได้กลับมาที่นี่นะคะพี่อย่างที่บอกต้องบอกว่าถ้าจะมาเปิดพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของตู่ต้องมาเปิดพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะ
โอ้ ที่ เจเอสแอล
เพราะว่า
เป็นตำนานนะคะพี่ตู่
จริงๆอ่ะเพราะว่าพี่ก็บางอย่างจำไม่ได้ไปแล้วเนี่ยนึกออกไหมคะ
เนี่ยดูสิ
ยี่สิบกว่าปีที่อยู่ที่นี่นะคะเราแบบว่ามีความสุขที่นี่จริงที่บ้าน JSL นี้จริงๆขอบคุณ JSL แม้กระทั่งวันนี้จนกระทั่งมากระพริบในรายการ Proud อีกวันนั้น I'm very proud to be here จริงๆพี่จริงๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
Proud Night โอ้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะทุกคนที่มาอยู่ในที่นี่ด้วยนะคะของรายการ
ค่ะ
Proud Night ทุกคนค่ะส่งความรักกันหน่อยค่ะเครื่องหมายให้ด้วย
นี่
เราจะให้
และวันนี้ Proud Night ของเราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากกับทั้งสองท่าน ขอบคุณคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายและน้องเพลงชนทิดาอัศวเหมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ Proud Night ครับ ตอนนี้นะฮะผมเหนื่อยมากเลยครับ ผมเพิ่งไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวใหม่มานะฮะ และตอนนี้ผมอยู่งานเปิดตัวเขาแล้วนะฮะ Let's Walk by Shokubutsu for Men เสียเหงื่อเพื่อน้องอุ่น ตามผมมาชมบรรยากาศภายในงานกันครับ ซึ่งแคมเปญนี้นะครับ เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของครีมอาบน้ำระงับกลิ่นกาย Shokubutsu for Men ที่ชื่อ Let's Walk by Shokubutsu for Men สามารถดาวน์โหลดกันได้ทั้ง iOS และ Android หลังจากนั้นเปิดโปรแกรมขึ้นมาและ Start Walking เราก็สามารถนับและสะสมก้าวเดิน เมื่อสะสมได้ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก้าวใน หนึ่ง สัปดาห์ สามารถนำไปบริจาคเป็นผ้าห่ม หนึ่ง ผืน ให้กับน้อง ๆ ที่ประสบภัยพิบัติหนาวผ่านมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย ซึ่งครั้งนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่ สอง แล้วฮะหลังจากที่กระแสการตอบรับนั้นดีเกินคาดในครั้งแรก ผมยืนอยู่ข้างๆณเดชน์คูกิมิยะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ มาชวนชวนทุกคนไปร่วมสนุกกับการทำบุญในครั้งนี้กันนะครับเพราะนอกจากการการที่เราเดินหรือว่าการวิ่งเนี่ยเรายังได้เขาเรียกว่านำเอาแต้มการวิ่งเนี่ยการก้าวเดินเนี่ยไปเหมือนกับเปลี่ยนเป็นผ้าห่มนะครับให้กับน้องๆในถิ่นทุรกันดารนะครับก็ไปดาวน์โหลดกันมาได้นะครับผมก็ได้ร่วมสนุกกันได้ร่วมทำบุญได้ร่วมออกกำลังกายด้วยครับผม
ครับผม อืม ครับ ครับผม
ครับ
ณเดชน์ดาวน์โหลดยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ณเดชน์ดาวน์โหลดแล้วนะครับ คุณจะไม่ดาวน์โหลดได้ยังไงนะครับ Let's Walk by Shokubutsu for Men นะครับ เสียเหงื่อเพื่อน้องอุ่น ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมขอตัวไปสะสมก้าวให้ได้มากที่สุดก่อนนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฉันไม่อยากจะพูดว่าเธอพูดจาน่าเกลียดแต่ว่าเธอน่ะไม่หล่อหน้าตาแบบนี้คิดยังไงมาพูดแบบนี้พี่ป้อนพี่ป้อนใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไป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 
ใจเย็นใจเย็น
หยุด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 เดี๋ยวฟังเขาก่อนฟังเขาเขาอาจจะไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อน
ไปเลยไปเลยมาจะไปทางนั้นเลย
โอ้เธอ เป็นใครนั้น